ป่าตรงนี้นะครับเป็นป่าที่เข้าไปเล่นเมื่อกี้เนี่ยครับ แต่มันมันจะโล่งเข้าไปด้านในครับ แต่ว่า แต่ว่ามีใครกล้าเข้าไปนะกลัวครับ มันอันตราย กลัวจงอางนะครับ <laughs> บางคนกลัว นะครับ เราก็ระวังเอากันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ก็จะมี ต้นว่านะครับยื่นมาเราก็จะไปตัดลง ตอนนี้กำลัง ถางไอ้กอไผ่อยู่นะครับ ไอ้ต้นที่ตายๆนี่เคยบอก สองปีที่แล้วนะครับ ว่าอยากจะตัด แต่จริงเด้อขออนุญาตหน่อย ไม่ <laughs> ประมาณเดือนหนึ่งครับตายเลยครับ เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไร อาจจะฟ้าลงแล้วครับ ทำให้ต้นไม้ตายเลย ตอนนั้นก็วันนี้ก็ขออนุญาตตัดนะครับ เป็นวันพระแปดค่ำ วันที่ สิบเจ็ดนะครับ กรกฎาคมสองห้าหกสี่ คงไม่เป็นไรครับ อันนี้ข้าวนะครับ ข้าวนาโยน ตอนนี้ ยังไม่ถึง สองอาทิตย์นะครับ ถึงสองอาทิตย์